สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดียามเช้า กินข้าวกัน วันนี้นั่งกินข้าวในบ้านนะจ๊ะ นั่งเรียบร้อยหน่อย เดี๋ยวเขาจะว่ากันนั่งไม่เรียบร้อยขัดสมาธิอย่างดีเลย <laughs> กินอะไร ข้าวผัดคิมชี ข้าวผัดกับคิมชี ไม่ใช่ข้าวผัดคิมชีนะ ข้าวผัดราดคิมชี <laughs> แล้วก็มีน้ำพริก ปลาส้มเพื่อนทำให้อร่อยอร่อย ปลาส้มฟัก นี่เพื่อนๆ เพื่อนทำให้ เพื่อนที่ทำงานทำให้อร่อยมากเลย คิดถึงบ้านเลย เดี๋ยวจะไปขอซื้อเขา เขาทำให้กินฟรีหรอก อย่าบอกว่าทำขายก็จะซื้อนะ เพราะอร่อยมาก กินข้าวกันเพื่อนๆ ไม่ได้ทำคลิปนานละ 3-4 วันทำที 4-5 วันทำที ทำแต่งาน ไม่มีเวลา เวลาอยู่บ้านก็เหนื่อย แซ่บ กิมชีซื้อมาจาก คอสโก้อร่อย ใกล้ปีใหม่แล้วเป็นยังไงกันบ้าง ไปเที่ยวไหนกันเพื่อนๆ ที่ทำงานแพทไม่หยุด ที่ร้านอาหาร เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด อยู่ที่นี่ทำงานหนักก็หนักจริงๆนะ เพื่อนแพทบางคนทำงาน 7 วันต่ออาทิตย์เลย ไม่มีวันหยุด ทำทุกวันไม่มีวันหยุด โอ้ อร่อย ปลาส้มก็อร่อย ข้าวผัดก็อร่อย น้ำพริกก็อร่อย กิมจิก็อร่อย เคเวนชอบกิน กินหมดกระปุกเลยเนี่ย แซ่บ วันนี้พากันนั่งกินข้าวในบ้าน มันหนาวข้างนอก แดดไม่ออก มันหนาว คริสต์มาสก็เงียบเหงา เพราะเรา อยู่กันสองคนแม่ลูก ไม่มีญาติพี่น้องผู้ใหญ่ ที่นี่ คริสต์มาสก็ เหมือนวันปกติทั่วไป ไม่มีอะไรพิเศษ กินข้าวเช้า ข้าวเย็นไม่กินนะ กินแต่ข้าวเช้า ข้าวเช้านี่กินหิว แซ่บ แซ่บหลาย ว้า เขาทำดีนะ ทำเป็น ปลาส้มอ่ะ แบบว่า ทำหน้าหนาวมันก็เปรี้ยวอ่ะ ไม่ได้ใส่ ผงเปรี้ยว ไม่ได้ใส่ผง อะไรนะ ไม่ได้ใส่ผงแหนม ไม่ใส่อะไรเลย เคยถามว่าเขาคั้นทำอะไร เขาคั้นกับน้ำสาวข้าวข้าวเหนียว น้ำข้าวเหนียวอะ น้ำแช่ข้าวเหนียวอะ น้ำแช่ข้าวเหนียวเขามาคั้นกับปลา เราต้องมาถามไปที <laughs> ลืมไปแล้ว จำได้อย่างเดียวคือเอาน้ำแช่ข้าวเหนียว มาคั้นกับปลา แล้วทิ้งไว้กี่นาทีไม่รู้ พริก กินข้าวผัดเฉยๆมันเลี่ยน กินพริกหน่อย อร่อย ส้ม หนาว ไอหนาวมันเข้ามา ผ่านกระจก เริ่มจะอิ่มเริ่มจะเลี่ยนนะ แพทเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบกินอะไรของมันๆนะ กินข้าวผัด มันๆใส่น้ำมันเยอะก็เลี่ยนกินได้ไม่เยอะหรอก มันหมูหมูสามชั้น ก็เลี่ยน เป็นคนกินง่ายอะไรง่ายๆเหมือนจะง่ายอะแต่เลือกกินหน่อย ชอบกินอะไรแบบ บ้านๆแบบเนี้ย น้ำพริก ปลาส้ม แพทเห็นข้าวผัดมันเหลือหน่อยนึงก็มากินให้มันหมดอ่ะ โอ้ อร่อย แซ่บหลาย ปลาส้มนี่ต้องกินกับข้าวเหนียวเนาะ เอาไปทอดน่าจะอร่อย คิดถึงปลาส้มฟักบ้านหมี่ ปลาส้มฟักบ้านหมี่ก็เป็นอย่างเงี้ยลพบุรี อร่อยอร่อย ไม่รู้เขาทำยังไง เวลากลับบ้านไปหาแม่ทีไรแวะซื้อทีอ่ะ ชอบกิน ปลาส้ม ซื้อไปทอดกิน ปลาส้มเป็นตัว ปลาส้มฟักนี่ซื้อไปทอดกิน อร่อย เก็บ กินจะหมดแล้วกิมจี กิมจิ กิมชี อร่อยมาก เรียบร้อย วันนี้เจอกันแค่หายพอหายคิดถึงเนาะ นึกว่าแพทสบายดี ทำงานเหมือนเดิม ที่ก็เบื่อ อยากไปเวเคชั่น อยากไปพักผ่อน ไม่รู้จะไปไหนเป็นโควิด เรื่องนี้ ไม่ใช่เป็นโควิด ไม่ใช่เราเป็น คือว่า มันเป็นเทศกาลโควิด ต้องเรียกว่าเทศกาล ไปไหนไม่ได้ ทุกร้านห้างร้าง ปิดหมด ปิด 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 ต้องอยู่แต่บ้านอย่างเดียว ไปไหนไม่ได้ วันหยุดวันอะไรก็ต้องอยู่แต่บ้าน ช้อปปิ้งที่สถานที่เที่ยวปิดหมด น่าเบื่อ เหงา อยากไปไหนก็ไม่ได้ไป ไอตอนที่ไปได้ก็ไม่ได้ ตอนที่ไปได้ก็ ไม่ได้ไป ไม่มีโอกาสได้ไป ตอนที่ อยากจะไป ก็ไปไม่ได้ เข้าใจไหม เข้าใจความหมายแพนไหม <laughs> อยู่คนเดียวบางทีมันก็เหงาเหงาเนาะ เหงาจับใจเลย เหงา เข้าไปในเส้นเลือด เส้นสมองอะ ไม่ใช่เหงาธรรมดานะ เหงาเข้าไปในถึงสมอง ถึงเส้นเลือด เหงาจริง ไปละ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเพื่อนๆ คลิปนี้ลาไปก่อน มานั่งกินข้าวแล้วก็พูดคุยกันเลยสั้นๆ พอได้หายคิดถึงกันไปบ้าง ยังอย่าลืมแพทนะ แพทยังอยู่เหมือนเดิม อย่ารอให้ทุกอย่างมันคลี่คลายนู่นนี่นี่มันจบเรื่องจบราวอะไรทุกอย่างมัน คลี่คลายไปก่อน แล้วเราก็มา ค่อยว่ากันอีกทีว่าเราจะเอาไงต่อ ตอนนี้ลาไปก่อนจ้ะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย